สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาน่าจะสัก เกือบเดือนแล้วมั้ง คือมันมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเนาะ ก็คือ อย่างแรกคือตอนนี้ผมอยู่อเมริกาแล้ว อยู่มาได้สักพักแล้ว แล้วก็ ยังวุ่นวายกับการทำนู่นทำนี่อยู่ก็เลยไม่ได้ อัปเดตอะไรเลย วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวนิดนึง ที่อยากจะบันทึกไว้ เรื่องแรกผมขอพูดถึงเอเจนซี่ก่อนก็คือเอเจนซี่เนี่ย ของผม ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องชื่อบริษัทแล้วกัน เพื่อจะไม่ได้การพาดพิงเนาะ ตอนแรกดีมาก ตอนหลังรู้สึกแย่มาก คือตอนแรกเนี่ยเวลาเราถามอะไรไปเนี่ย ช่วงที่เรายังไม่จ่ายเงินเนาะเขาก็จะ ให้คำตอบเรา อะไรกับเราดีมากเลย แต่พอผมจ่ายเงินแล้ว ผมจ่ายครบแล้ว แล้วผมก็ รับรู้แล้วว่าผมจะได้มาทำวีซ่าแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย ผมถามเขาไปวันแรกเลยว่าวันแรกหลังจากได้วีซ่านั้นก็คือวันที่ 26 เดือนที่แล้วนี่แหละ หลังจากผมได้วีซ่าผมกลับห้อง ผมทักไปถามเลยว่าจะให้จองตั๋วเครื่องบินเลยไหม เขาบอกว่ายังก่อนให้รอก่อนเขาจะอัปเดต จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง เหลือ 7 วันสุดท้าย ผมก็ทักไปถามเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เพิ่งมาบอกว่าถ้าจะจองจองได้เลยนะ ไม่ต้องรอ คืออะไร ตอนแรกบอกให้รอ หลักฐานในแชทก็มีอยู่ แล้วที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทางเอเจนซี่เขาต้องเป็นคนจองตั๋วให้หรอ เพราะครั้งที่แล้วที่ผมไป เขาก็เป็นคนจองตั๋วให้ แต่ทำไมครั้งนี้ผมต้องเป็นคนจองตั๋วเอง ถูกไหม แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมต้องจองวันไหน ผมรู้ว่าผมเริ่มงานวันที่ 15 แต่ ผมก็บอกงั้นผมจอง 14 นะ ผมจองวันที่ 13 นะ จะได้บินมาถึงนี่ 14 วันที่ 15 จะได้สามารถเริ่มงานได้เลย เขาก็บอกว่า อ๋อ แบบนั้นไม่ได้ สามารถเข้าประเทศได้วันที่ 15 นะ อ้าว แล้วผมไม่มีทางรู้ข้อมูลพวกนี้อยู่แล้ว ทำไมถึง ไม่เลือกที่จะบอกผม ว่า สามารถเข้าประเทศได้วันที่ 15 หลังจากที่ ตารางงานมีผล ทำไมไม่บอก ทำให้ผมรู้สึกแม่งไม่โอเคกับเอเจนซี่เลย แล้วก็อันนี้คือเอเจนซี่ของอเมริกานะ แล้วก็ เอเจนซี่ของแคนาดา ก็คือหลังจากวันนั้นที่ผมบอกว่าผมจะทำ ผมก็ทักเข้าไปให้หลักฐานให้เอกสารอะไรเข้าไปทุกอย่าง ทุกวันนี้ยังไม่ตอบกลับมาเลย เคยจ่ายเงินไปแล้วด้วยครั้งหนึ่ง 50,000 กว่าบาท หายเงียบไปเลย พอครั้งนี้จะทำ ถ้าจะทำครั้งที่สองเนี่ยเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าธรรมเนียมของสถานทูตนะประมาณ 5,000 กว่าบาทแล้วแต่ ผมก็รอที่จะจ่ายตังค์อยู่ตอนที่ทำคู่กันไปกับอเมริกา ก็คือตอนนี้ก็หายไปแล้ว ยังไม่ตอบกลับมาเลยได้เงิน 50,000 ลงไปแล้วก็หายเงียบไปเลย เป็นเหี้ยอะไรกัน คือผมเนี่ยจองตั๋ว ตอนแรกผมจะจองตั้งแต่วันที่ 26 ใช่ไหม แต่ว่า เขาทาง บริษัทแม่งลีลา ผมก็เลยได้มาจอง 7 วันก่อนเดินทาง ตั๋วผมจากราคาหมื่นกว่าๆเนี่ย เพราะผมจะจองข้ามเดือนหมื่นกว่าๆ แม่งดีดขึ้นไปเกือบ 20,000 30,000 อ่ะ ผมก็เลือกจองอันที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดก็คือ เลือก บินจากไทยไปเกาหลี บินจากเกาหลีไปเกาะ เกาะหนึ่งของฮาวายแล้วกัน เกาะใหญ่อะไอเกาะที่คนเยอะๆผมจำชื่อไม่ได้โออาฮูอะไรประมาณนี้แหละ แล้วค่อยบินจากโออาฮูเนี่ย มาเกาะบิ๊กไอแลนด์ ก็คือเกาะฮาวาย ก็ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด รวมพักเครื่องรอเครื่องด้วยเนี่ยก็ประมาณ 36 ชั่วโมง ก็จะแบ่งเป็นผมเนี่ยบินจากไทยไปเกาหลีประมาณ 6 ชั่วโมง และผมต้องไปอยู่ที่เกาหลีประมาณ 11 ชั่วโมงเพื่อรอต่อเครื่อง อันนี้เป็น case study เลยนะ เผื่อใคร ที่อยากจองเครื่อง บินมาต่างประเทศแล้วไม่อยาก ต้องรอต่อเครื่องนานน่ะ ก็ เลือกให้ ดีๆ ดูให้ดีๆว่าต้องใช้เวลาต่อเครื่อง นานแค่ไหน เพราะว่ามันจะเป็นการแบบเหนื่อยเปล่าๆ ซึ่งผมก็รู้สึกเหนื่อยมากกับการบินครั้งนี้ แต่ก็ยังโชคดีที่ได้นอนที่เกาหลี หลังจากได้นอนที่เกาหลีแล้วก็บิน ต่อจากเกาหลีมาโออาฮูเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 กว่าชั่วโมง หลังจากบินมาถึงโออาฮูแล้วผมก็ต้องรออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อต่อเครื่อง จากโออาฮูมาบิ๊กไอแลนด์ แต่ก็โชคดีที่จากเกาะนั้นมาบิ๊กไอแลนด์อ่ะใช้เวลาบินไม่นานประมาณ เกือบชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงน่ะ แล้วก็ โชคดีที่มีคนของทางโรงแรมมารับ แล้วก็มันดีอย่างหนึ่งนะ ระหว่างสนามบินเนี่ยมันมี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ เร็วด้วย ก็ลองดู สิ่งที่ผมจะพูดอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมบินไปลงเกาหลีใช่ไหม แล้วคนเกาหลีอ่ะ บินมาฮาวายนะก็มีจำนวนคนเยอะนะ เต็มลำเลยแหละ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าถ้าคุณ รู้สึก happy กับการที่จะต้องนั่งกับคนเกาหลี หรือคนญี่ปุ่น ก็ให้คุณเลือกที่จะบิน flight แรกไปลงประเทศนั้น เพราะว่าของผมเนี่ยมันมี ให้เลือกไปฟิลิปปินส์ไปลงมะนิลา มีญี่ปุ่น มีเกาหลี แต่ผมรู้สึกว่า ลงเกาหลีน่าจะโอเคกว่า แล้วมันก็รู้สึกโอเคกว่าจริงๆนะ ที่ลงเกาหลี เพราะว่า เราก็บินกับคนเกาหลีอะ ไม่ได้เหยียดนะ แต่แค่รู้สึกว่าเราจะรู้สึกปลอดภัยกว่า การที่จะไปลงกับที่ฟิลิปปินส์ต้องบินกับคนฟิลิปปินส์ผมรู้สึกปลอดภัยกว่าที่จะบินกับคนเกาหลี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าไม่ได้เป็นการเหยียดนะ แต่แค่รู้สึกเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน แล้วก็ คนเกาหลีคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นผู้สูงอายุนะที่บินมาอเมริกาไม่ค่อยมีวัยรุ่น ทางที่ดีก็หาแมสมาป้องกันหน่อยก็ดี เพราะว่าเขา ไอกัน ทั้งลำเลยแบบไอกันบ่อยมาก สั่งน้ำมูกกันบ่อยมาก แต่เรารู้สึกปลอดภัยในทางทรัพย์สินนะ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะมาเจอแบบว่าคนเขาไอ จามสั่งน้ำมูกอะไรเงี้ย ตรงนี้ไม่ได้เตรียมตัวรับมือมา เพราะว่าจองตั๋วเครื่องบินก็ อย่างที่บอกอะว่าไม่ได้เตรียมตัวที่จะจองภายใน 7 วัน งั้นมาพูดถึงความรู้สึกตอนที่มาถึงที่นี่บ้าง คือผมบินมาทั้งหมด 36 ชั่วโมง ผมเหนื่อยมาก แต่โชคดีที่พอบินมาถึงแล้วอะ มีคนของทางโรงแรมมารับ ก็รับ แล้วก็พาผมไปที่โรงแรม ซึ่ง ที่โรงแรมเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาให้เราพัก ห้องในโรงแรมได้เลย ก็ ไปปุ๊บไปบอกว่าเป็น J1 Visa นะ ชื่อนี้ เอาพาสปอร์ตให้เขา เขาก็ให้กุญแจห้องเรามา ผมก็เอากุญแจห้องเนี่ยมาเปิดห้องเก็บของ แล้วก็ ลงไปคุยกับเชฟ เชฟก็บอกว่า โอเค วันนี้เหนื่อยแล้วก็กลับไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน แล้วพอถึงวันรุ่งขึ้น ผมก็ไปหา HR เนาะ ก็ไปทำเอกสารนู่นนี่นั่น แต่ของผมมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ อยากจะเตือนคน คนอื่นไว้แล้วกัน ในกรณีของผมคือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมาอเมริกา ผมเคยทำ SSN ก็คือ Social Security Number ไว้แล้ว แต่ว่าผมอะทำหายที่ไทย หายไปพร้อมกับกระเป๋าตังค์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ ต้องใช้ในการทำงานที่นี่ คุณจะไม่สามารถเปิดแบงค์ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มี เลขตัวเนี้ย ผมก็กำลังติดปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ทำ ก็รออยู่ว่าจะได้ไปทำเมื่อไหร่ จะได้เปิดแบงค์เมื่อไหร่ ของผมมีปัญหาอีกเรื่องนึงก็คือ เขาจะเก็บค่าที่พักก่อนน่ะ $1,000 ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท เกือบ 40,000 บาท ซึ่ง เอเจนซี่ก็คงบอกผมแล้วแหละ แต่ผมอาจจะไม่เข้าใจเขาบอกผมว่าเดือนละ 500 แต่ผมไม่ได้ยินที่เขาบอกว่าต้องจ่ายเดือนแรกกับมัดจำ ผมก็เลยเตรียมมาแค่ 500 สำหรับ เช่าห้องแล้วก็เงินติดตัวอีกนิดหน่อยประมาณ 300-400 ก็เลยมีปัญหาอยู่วันที่2ซึ่งก็โอเคบอกเขาว่างั้นขอจ่ายก่อนได้ไหม500เขาก็โอเคยอม พอวันที่3เชฟบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่ต้องจ่ายก่อนให้ครบ 1,000 ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็เลยโทรหาแม่ แล้วผมยังไม่มีแบงค์ที่นี่ไง แต่โชคดีที่ผมให้แม่โอนเงินให้ที่ บัญชีไทยพาณิชย์ ของไทย แล้วก็เอาบัตรไทยพาณิชย์เนี่ยกดผ่าน ATM ได้ อันนี้เผื่อฉุกเฉินนะทุกคนลองดูอาจจะเสียค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยแต่ว่า ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน ของผมเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 ดอล ก็ประมาณ เกือบ200มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ผ่านวันที่3ไปวันที่3ผมก็ยังมีไปฉีดวัคซีนบางอย่างที่โรงพยาบาลแล้วเดี๋ยววันศุกร์ที่จะถึงเนี้ยก็ต้องไป รับผลไปดูผลตรวจสุขภาพด้วยอีกทีนึงแล้วก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่รู้สึกว่าไม่เหมือนที่ไทยก็คือหนึ่งเลยเรื่องอาหาร ก็อาหารอเมริกันอะเค็มๆมันๆยังรู้สึกกินข้าวยังไม่ค่อยกินไม่ค่อยได้น้ำหนักอาจจะลดแล้วมั้งตอนนี้อาจจะผอมแล้วมั้ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ผมเชื่อว่าประเทศไทยสำหรับผมตอนนี้ในความรู้สึกนะเป็นประเทศที่สบายชิบหายเลยอะ คุณหิวกี่โมงคุณอยากกินกี่โมงคุณหากินได้หมดอยู่เนี่ยผมอยู่ฮาวายใช่ไหมแม่งเป็นเกาะ แล้วโรงอาหารแม่งเปิดแค่ตอน10 โมงถึง6 โมงเย็น ซึ่ง วันแรกที่ผมมาคือผม เหนื่อยมากผมก็หลับไปแล้วตื่นออกมาตี 2 ตี 3ผมไม่มีอะไรจะกินนะเพราะผมก็ไม่ได้พกอาหารจากไทยมาคิดว่าคงไม่ต้องใช้ คิดว่าคงจะไปซื้อ ที่แบบซูเปอร์โน่นนี่นั่นแต่ แม่งโรงแรมดันไกลกับซูเปอร์ประมาณนึงอ่ะซึ่งผมก็ยังใช้ GPS ยังใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไม่ได้เนาะ ก็ไม่กล้าไปไหนก็นอนหิวอยู่นั่นแหละ เรื่องที่2คือผู้คนที่นี่เขา ทักทายกันเก่งมากเจอหน้า Hi Hi Hello Hello ตลอดทาง พนักงานนะ พนักงานทักทายกันเอง ก็คง ปกติมั้ง แต่แค่รู้สึกว่าที่ไทยอาจจะ ตึงๆกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะ เรื่องที่3อันนี้ขอพูดถึงโรงแรม โรงแรมผมบรรยากาศชิลมากชิลมากๆแขกด้วยความที่มันเป็นโรงแรมติดทะเลแขกก็เดินใส่กางเกงในบิกินี่เดินกันว่อนทั่วไปหมด ตอนกลางคืน โรงแรมปิดไฟ เงียบ สงบให้ความเป็น ส่วนตัวกับแขกสุดๆส่วนตัวจนกูหว่าเว้อะจนกูไม่รู้จะ ไปไหนทำอะไรมืดไม่กล้าไปไหนเลย ตรงนี้ขอพูดเร็วๆแล้วแบต เอ้ยไม่ใช่แบต เมมผมจะเต็ม อีก 3 เรื่องก็คือห้องพักเป็นห้องพักแบบโรงแรมเลย ผมอยากทำอาหารมันทำไม่ได้ไม่มีครัว แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีตังก็จะไปซื้อของซื้อเตามาทำกินนะเนาะ ใบขับขี่ ถ้าใครมีใบขับขี่รถสาธารณะไม่ใช่ดิ ใครมีใบขับขี่รถสากลก็ ผมว่าถ้าเป็นที่อเมริกาขับรถเป็นน่าจะสะดวก ยิ่งที่ฮาวายเนี่ย ถ้ายิ่งขับรถเป็นน่าจะสะดวก เดี๋ยวผมก็มีรูปขึ้นให้แหละว่าบรรยากาศท้องถนนเป็นยังไงเนาะ ส่วนเรื่องที่6บรรยากาศความรู้สึกตอนนี้คือเหงา คิดถึงแฟน คิดถึงอาหารไทย แล้วก็อยากเริ่มทำงานสักที อยากปรับเวลาให้ได้เร็วๆ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากสำหรับถ้าใครที่ติดตาม ถ้าใครที่อยากรู้เนาะ สามารถเม้นถามด้านล่างได้เลย จริงๆผมก็อัดไว้เป็นแค่ความทรงจำส่วนตัว ความทรงจำของตัวเองไม่ใช่ความทรงจำส่วนตัว แต่แค่อยากให้เป็นความทรงจำที่มีประโยชน์กับคนอื่นๆละกัน ถ้ามีอะไรก็ถามด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับ